สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับเป็นดวงในครึ่งเดือนหลังของมกราคมนี้นะครับวันที่สิบหกถึงวันที่ สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยคร่าวๆนะครับเป็นดวง กว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้ เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาชึ่งขึ้นจริงนะครับกับคำพยากรณ์ที่ดีๆให้บังเกิดความสำเร็จสร้างความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับ ส่วนที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปฟังคลิปก็ตามหรือจะเป็นการชมโฆษณาก็ตามนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับผู้ที่เกิดในราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนนะครับถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ ก็มาดูกันนะครับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องของการงานนะครับธุรกิจของ ชาวราศีเมษนะครับ ว่า ครึ่งเดือนหลังของมกราคมนี้นะครับวันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับว่าชาวราศีเมษนะครับการงานธุรกิจของท่านนั้นจะเป็นในรูปแบบใดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลัง ทางไพ่ยิปซีมาให้พอได้อ่านแนวทางให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับเปิดขึ้นมานะครับอัศวินถือไม้เท้า Temperance นะครับ ก็ The Tower แล้วก็ราชาถือไม้เท้า แล้วก็ The Emperor นะครับ แล้วก็สี่เหรียญ แล้วก็ Wheel of Fortune นะครับ แล้วก็ Justice แล้วก็ The Sun นะครับ The Sun ขึ้นมาในเรือนที่เก้านะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะครับขึ้นใน เรือนของสุภะเรือนของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับไพ่ที่เปิดออกมาทั้งหมดนะครับแม้จะมี The Tower ขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเป็นสภาวะทางสังคมนะครับที่อาจจะมีผลเข้ามากระทบกระเทือนแบบเรียกว่า อาจจะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะเข้ามาโดยที่ชาวราศีเมษอาจจะไม่ได้คาดหวังบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะมีเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ส่งผล ในเรื่องของให้เป็น อันตรายกับชาวราศีเมษแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆไพ่ใหญ่นะครับที่เปิดออกมาในจำนวนเก้าใบนั้นนะครับก็มีทั้ง Wheel of Fortune นะครับมี Temperance มีทั้ง The Emperor นะครับ Justice และก็โดยเฉพาะไพ่ The Sun นะครับที่ขึ้นมาไพ่ใหญ่ถึงหกใบในจำนวนเก้าใบนะครับที่เป็นในทางไพ่ที่ดีนะครับแม้ The Tower ขึ้นมาหนึ่งใบก็อาจจะมาจากสภาวะทางสังคมเท่านั้นนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบบ้างในเรื่องของ การงานธุรกิจของชาว ราศีเมษนะครับแต่ทุกสถานการณ์จะรับการบริหารจัดการสู่การเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเกิดความสำเร็จเกิดความสมดุลนะครับ Temperance นะครับที่สมหวังสมปรารถนาที่จะดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลได้รับก็ได้ได้เข้ามาอย่างรุ่งเรืองนะครับก็เกิดความสมดุลในทิศทางที่ดีกับผลตอบแทนที่ได้รับเข้ามานะครับ แม้จะมีในสถานการณ์ของ การ อะไรเข้ามากระทบก็ตามนะครับแต่การที่เป็น The Emperor นะครับเป็นนักบริหารนักจัดการนักปกครองที่ดีนะครับก็ส่งผลให้การงานธุรกิจของ ชาวราศีเมษนั้นนะครับเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่ The Wheel of Fortune นะครับพลังสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่เป็นหุ้นส่วนก็ตามนะครับในเรือนที่เจ็ดนะครับหรือจะเป็น พลังสนับสนุนจากผู้ที่เป็นคู่รักคู่ครองนะครับหรือเพศตรงข้ามที่มีพลังก็มาเสริมดวงนะครับให้ผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนั้นมีพลังในการที่จะรับมือกับสถานการณ์อะไรเข้ามาก็ตามนะครับไม่ว่าจะมาจากเพื่อนฝูงจากสังคมอะไรก็ตามนะครับที่จะส่งผลในทางลบๆก็ตามก็จะรับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นกับการทุ่มเทการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพและก็โดยเฉพาะไพ่ใบแรกนะครับแม้จะเป็นไพ่ เล็กแต่เป็นไพ่บุคคลนะครับที่มีความกระตือรือร้นนะครับในการที่จะ มีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนในการดูแลการงานธุรกิจนั้นไม่ไปสู่ความเติบโตนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ในเรื่องของการลงนามตามสัญญาอะไรที่เกิดขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะมีก็มาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทำเลนะครับอาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนทำสัญญากับ คนที่เป็น หุ้นส่วนใหม่ที่มีเข้ามาเป็นชาวต่างชาติหรืออะไรก็ตามนะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นอาจจะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้ด้วยเช่นกันนะครับที่ไปสู่ดินแดนทางแดนต่างประเทศอะไรนะครับอาจจะไปลงทุนในต่างประเทศร่วมหุ้นลงทุนอะไรเกิดขึ้นหรือร่วมหุ้นธุรกิจ กับชาวต่างชาติที่จะเกิดขึ้นนะครับสถานการณ์นี้จะเป็นสถานการณ์ที่แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปก็ตามนะครับก็จะทำให้มีไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าเดิมนะครับเดอะซันนะครับที่จะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์กับความสำเร็จนะครับและก็ไพ่ไพ่สำรับนะครับสามถ้วยนะครับการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในไพ่ใบที่สิบนะครับเรือนที่ สิบเรื่องของธรรมะการงานโดยเฉพาะนะครับของชาวราศีเมษที่จะทำหุ้นธุรกิจอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ท่านนั้นได้รับผลสำเร็จได้เฉลิมฉลองนะครับไพ่ที่จะนำมาซึ่งโชคลาภกับความสำเร็จนะครับ ชัยชนะนะครับอกไม้เท้าในเรือนกองลาภะนะครับที่จะได้ รับผลประโยชน์ผลสำเร็จเข้ามาให้กับชาวราศีเมษอย่างต่อเนื่องตลอดเส้นทางของการเดินทางของความเติบโตนะครับได้รับพลังสนับสนุนจากพลังมวลชนในทิศทางที่ดีแม้นจะมีบางสภาวะนะครับเข้ามากระทบกระเทือนบ้างในเรื่องของทางสังคมก็ตามนะครับแต่ว่าการเดินหน้าเติบโตนั้นก็ได้รับพลังสนับสนุน จากเรียกว่าจาก เอฟ ซี หรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนนะครับแล้วก็ ความแข็งแรงมั่นคงนะครับในเรือนที่สิบสองแม้จะเป็นเรื่องของความวินาศก็ตามนะครับแต่สิบเหรียญนะครับที่จะมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่ง กับความแข็งแรงผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาก็ส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับให้กับชาวราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาเป็นศัตรูเป็น อาริก็ตามนะครับด้วยความเป็นสี่เหรียญนะครับท่านจะรู้จักนิ่งนะครับรู้จัก เก็บ ของอเข่าในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยก็ทำให้มีความมั่นคงหรือเป็นพลังจาก อาริก็ตามนะครับที่จะเข้ามาเกื้อกูลให้เกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งให้ความมั่นคงความเป็นเสถียรมากยิ่งขึ้นในกับชาวราศีเมษนั่นเองนะครับก็เรียกว่า มารไม่มีบารมีก็ไม่เกิดนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่มีเข้ามาแม้จะมีอะไรเป็นอริก็ตามก็จะเป็นสิ่งที่กระตุ้นนะครับให้ชาวราศีเมษนั้นไปสู่ความสำเร็จนะครับอาจจะมีโครงการใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับที่จะได้รับดำเนินการที่จะมีผลตอบแทนก็ส่งผลให้ เส้นทางการงาน ธุรกิจของชาวราศีเมษนะช่วงนี้นะครับนะจูก็เส้นทางของความเจริญเติบโตกับความสำเร็จนะครับเพราะในเรือนที่เก้าก็บ่งบอกแล้วนะครับการที่จะไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมโอกาสของบางท่านนะครับที่อาจจะได้รับการเลื่อน กั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องความเติบโตระดับเงินเดือนหรือบางท่านมีโอกาสได้รับตำแหน่งเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนเกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะเป็นตำแหน่งในต่างประเทศก็ได้ที่อาจจะมีเข้ามานั่นเองนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับในเรื่องการงานแม้จะมีผลกระทบต่างต่างสังคมอะไรเข้ามาบ้างให้กับชาวราศีเมษก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลได้รับสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับเต็มเปอร์เซ็นต์นะครับในเรื่องของกระดุมพระที่มีทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์ผลได้รับก็มาอย่างสมดุลอย่างเหมาะสม นะครับทีนี้มาดูในเรื่องการเงินนะครับว่าชาวราศีเมษ จะต้องรู้อะไรบ้างนะครับในเรื่องการเงินของท่านในครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ ต้องระมัดระวังอะไรทางการเงินหรือเปล่านะครับ จำนวนหน้าใบไพ่ที่จะเปิดออกมาหลักๆนะครับ สองเหรียญนะครับ ความสมดุลทางการเงินที่หลั่งไหลก็มาโอกาสเส้นทางทางเงินใหม่เส้นใหม่ๆนะครับทางการเงินใหม่ๆมีเข้ามานะครับเด็กถือไม้เท้าแล้วก็เดอะฟูนะครับพลังแห่ง การงานที่อาจจะเป็นงานอิสระงานฟรีแลนซ์นะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามามากมายสร้างความสดชื่นเบิกบานนะครับและก็งานโครงการใหญ่ๆนะครับที่ได้รับผลตอบแทนหรือตำแหน่ง ที่มั่นคงนะครับอาจจะได้เลื่อนระดับเงินเดือนที่โตมากกว่าเดิมที่จะมีเงินเข้ามานะครับก็ยกระดับต่างการเงินนะครับเด็กถือเหรียญ นะครับก็เป็นเส้นทางของความเจริญเติบโตทางการเงินยกระดับเส้นทางของความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามานะครับจากเส้นทาง มั่นคงดังเดิมนะครับแล้วก็มีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินนะครับใครที่ว่างงานนะครับก็มีโอกาสในการที่จะได้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้รายรับเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆหรือบางท่านก็มีการขยับขยายในเรื่องของ การที่ได้เงินนะครับเงินอาจจะมีการยื่นสินเชื่อมาใช้ในการลงทุนก็มี การนำมาลงทุนสร้างเส้นทางทางการเงินใหม่ๆก็มาเติมเต็มนะครับอาจจะเริ่มจากโครงการอะไรที่มีการวาดหวังเอาไว้ก่อนหน้านี้และไม่มีโอกาสในการที่จะนำมา ดำเนินการนะครับเมื่อได้รับการอนุมัติมีเงินทุนมานะครับก็ทำให้มีการดำเนินการธุรกิจยกระดับความเติบโตขึ้นมาแล้วก็สร้างเส้นทางทางการเงินเข้ามาใหม่ๆด้วยนะครับมีตั้งเส้นทางเก่าเส้นทางใหม่นะครับเข้ามาเติมเต็มบางท่านก็ในตำแหน่งต่างๆนะครับก็มีตำแหน่งที่หลายตำแหน่งควบตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งก็ทำให้มีรายได้รายรับเข้ามา ทางการเงินหลายช่องทางนะครับแล้วก็ในเรื่องธุรกิจก็บางทีก็บางท่านก็ไม่ได้มีเพียงธุรกิจเดียวนะครับมีหลายๆธุรกิจและก็โอกาสของการมีโชคลาภในช่วงนี้นะครับก็จะมีเข้ามาได้พอปลาปลายได้เช่นกันพอชื่นอกชื่นใจนะครับก็ทำให้สถานการณ์การเงิน ของชาวราศีเมษนั้นนะครับก็มีความ คล่องตัวยกระดับความเติบโตเข้ามาแต่ในเรื่องรายจ่ายนั้นก็ยังมีนะครับที่ทำให้ชาวราศีเมษต้องใช้ต้องจ่ายที่ต้องระมัดระวังนะครับที่ทางการเงินเพื่อความปลอดภัยนะครับอัศวินถือดาบแล้วก็ตั้ง เก้าไม้เท้านะครับและโดยเฉพาะไพ่ใบกลางจำนวนหน้าใบนะครับเดอะฟูที่ขึ้นมาในใบกลาง ก็อาจจะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายเงินที่อาจจะ ขาดความรอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าท่านมีรายจ่ายหลักๆเป็นเป้าหมายอยู่แล้วนะครับที่จะต้องชำระต้องใช้ต้องจ่าย และก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายเงินที่ไม่เกิดผลประโยชน์สักเท่าไหร่แล้วก็ทำให้เสียความรู้สึกทำให้ท้อแท้ในสถานการณ์การเงินเพราะบางทีนั้นท่านอาจจะใช้จ่ายแบบลืมคิดหน้าคิดหลังนะครับด้วยความเป็นเดอะฟลูใช้ด้วยความประมาทอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยทางการเงินนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาทางการเงินนะครับให้มีเงินที่เข้ามานั้นใช้ในเรื่องที่มีผลประโยชน์อย่างคุ้มค่าอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นบริหารการเงินให้สู่สภาพคล่องสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับด้วยความเป็นสองเหรียญแล้วก็ยกระดับในเรื่องของความ เติบโตทางการเงินในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับเมื่อท่านรัดกุมยิ่งขึ้นการใช้จ่ายไม่สิ้นเปลืองและก็ระมัดระวังในสถานการณ์ที่ใช้จ่ายแล้วก็ทำให้เสียความรู้สึกนั่นเองนะครับเพราะอย่างไรก็ตามรายได้รายรับเข้ามาเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะครับจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับเปิดป้ายห้าใบหลักๆเช่นกันนะครับแล้วก็ผนวกกับ ไพ่ใต้สำรับบ้างนะครับ ห้า ดาบแปดไม้เท้าในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับเด็กถือไม้เท้า แล้วก็เดอะซันนะครับ แล้วก็ไปใบที่ห้านะครับ The Devil นะครับ The Sun ขึ้นมาก็บ่งบอกในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของการได้รับพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ถ้าคนโสดนะครับคนโสดก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะมีสภาวะของความรักที่อาจจะเข้ามานะครับที่บางท่านนั้นปรารถนาอยากจะมีรักซึ่งก่อนหน้านี้บางทีก็ไม่มีใครเข้ามาคบหาในการที่จะผูกสัมพันธ์ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีนั้นบางทีไป สื่อความสัมพันธ์กับใครก็มีแต่คนเบิร์นหน้าหนีแต่ช่วงนี้นะครับอาจจะมีโอกาสได้พบรักใหม่ๆเข้ามานะครับที่ไปเข้ามาสานความสัมพันธ์อาจจะบางทีท่านยังไม่ทันระมัดระวังตัวว่าจะมีโอกาสมีความรักเข้ามานะครับก็มีใครเข้ามาสานความสัมพันธ์ก็ทำให้มีการพัฒนาไปสู่ความเติบโตต่อไปในความได้คบกันได้พบกันได้เริ่มต้นแล้วก็พัฒนาสู่ ความเติบโตในความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับที่มีพลังแห่งความเสน่หาพึงพอใจซึ่งกันและกันนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับคน โอกาสของคนโสดนะครับที่จะมีความรักเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับหรือบางคนนะครับก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดต่อไปนะครับที่บางทีนั้นก็ เอาใจใส่ในเรื่องของ ทางหลักธรรมะนะครับหรือรักสันโดษรักความวิเวกไม่ค่อยพบปะผู้คนสักเท่าไหร่นะครับก็อยู่กับความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องบางคนก็อาจจะมีสถานการณ์ของการไกล่กรองนะครับอยากจะยกระดับความเป็นเพื่อนขึ้นมาเป็นคนรักนะครับหรือบางคนก็ยังตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้พอสมควรนะครับก็เลยช่อง อยู่กับในสถานการณ์ของความเป็นโสดต่อไปนั่นเองครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ถ้าว่าคู่ใดนะครับที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาบ้างอะไรบ้างในความรักความสัมพันธ์เรียกว่ามีสภาวะสงครามในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับสถานการณ์นั้นจะมีการสงบลงในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็มาพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความ มั่นคงแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้เสน่หานะครับรู้จักยืดหยุ่นปลนปลนรู้จักพิจารณากันด้วยอย่างมีคุณค่านะครับบางคู่ก็อาจจะมีนำหลักธรรมะเข้ามาดูแลนำมาพัฒนาในความรักความสัมพันธ์นั้นให้เดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับมอบกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับอาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับไปกระชับความสัมพันธ์นะครับไปเติมพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันหรือเรียกว่าเหมือนกับสร้างโอกาสในเรื่องของการฮันนีมูนอะไรกันใหม่ก็มาได้ด้วยสำหรับคู่ชีวิตที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับก็เป็นความพัฒนานะครับในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เดือดสันขึ้นมาก็บ่งบอกในการพัฒนาไปในทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็คือในสถานการณ์คร่าวๆนะครับโดยประมาณนี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับในครึ่งเดือนหลังมกราคมวันที่หนึ่งอาวันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านมีความสุขสดใสนะครับมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ